วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้
พระวันนี้เป็นพิมพ์หลวงพ่อทวดหลังเตารีด
หลังเตารีด
เป็นพระหลวงพ่อทวดเหมือนกับที่เราเคยรู้จักนั่งอยู่บนบัวคว่ำบัวหงาย
อืม
รูปร่างหน้าตาบัวติดชัดเป๊ะหมดเพราะว่าเราได้อัญเชิญคุณวิเศษของหลวงพ่อทวด มาอยู่ในมณฑลพิธีว่าเราอยากจะสร้าง เนื้อชินวัชรธาตุสำเร็จองค์มาเป็นหลวงพ่อทวด
ครับ
ขอให้บุญบารมีของหลวงพ่อทวดจงมาจงสถิตในพระให้พระหน้าตาติดชัดทุกประการ แล้วก็ลองไปดูว่าสวยแค่ไหนคมแค่ไหน
อืม อืม
ถ้าบอกว่า เสือโลหะ ชินวัชรธาตุเมื่ออาทิตย์ที่แล้วรายละเอียดไม่มีเลย
ใช่
เห็นไหม
ถูก
มันไม่มีเลยราหูก็นิดๆหน่อยๆ
อืม
แต่หลวงพ่อทวดนี่เป๊ะเลยหน้านี่เป็นบ้าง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 เลย
หน้าขึ้นบ้าง
ปากเป็นปากตาเป็นตาอย่างนี้เลย
โอ้
แก้มเป็นแก้มลายเส้นเป็นลายเส้นจีวรเป็นจีวรเลยซึ่งรายละเอียดมันจะเยอะมากและอยากจะบอกว่า
อืม
หลอมเนี่ยครึ่งครึ่ง
ครึ่งครึ่งคือ
เสียครึ่งดีครึ่งเลย
เฮ้ย ขนาดเยอะขนาดนั้นเลยอาจารย์
เยอะเยอะมากเพราะว่าเรามานั่งคัดเลยถ้าอันไหนที่
เฉพาะ
ไม่สวยเราคัดออก
คือเฉพาะพิมพ์ปู่ทวดนี่อาจารย์ที่ครึ่งครึ่ง
เฉพาะพิมพ์หลวงพ่อทวดพิมพ์หลวงพ่อทวดเนี่ย สร้างยากมากเพราะรายละเอียดคมชัดมาก
อืม
ด้วยความที่เป็นหลวงปู่ทวดหนึ่งเรานับถืออยู่แล้วสองเราต้องการความสวยพอหล่อมาไม่สวยเราสั่งหลอมเลยหลอมไปทำใหม่เลย
ครับ โอ้โห
เพราะฉะนั้นหลวงพ่อทวดเนี่ยครึ่งครึ่ง ก็คือได้ดีครึ่งหนึ่งเสียครึ่งหนึ่งเลย เพราะฉะนั้นจำนวนหลวงพ่อทวดเลยเหลือน้อยมาก และเราก็ไม่เคยเอามาพูดออกในรายการ
ใช่นี่ครั้งแรก
เพราะว่าด้วยความที่มันหล่อยากเป็นพระขวัญใจมหาชนนิรันตราย
ปู่ทวดใช่ถูก
หลวงพ่อทวดใครก็อยากได้และที่สำคัญคือนี่คือรุ่นแรก นี่คือเตารีดรุ่นแรกของพ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะ
และใครๆก็รู้ว่าพ่อท่านเขียวคือนั่นแหละต้นตำรับในการสร้างปู่ทวดเลย
ใช่แล้วพระนี่ไม่ใช่เพิ่งทำ
สร้างปีไหนอาจารย์
49
โอ้โห10 ปี
ฮะนะ
ปลุกเสกอาจารย์
แล้วก็โอ้ปลุกเสก3 ปีเต็ม3ไตรมาสอ่ะ
สามโอ้โห
3 เดือนแล้วก็3 ปี9ไตรมาส
โอ้โห
ตลอดเวลาในยุคนู้น ปัจจุบันนี้พ่อท่านเขียวไม่สามารถไปนั่งเสกวัตถุมงคลได้แบบนั้นแล้วด้วยชราภาพและ สุขภาพ
อืม
อย่างที่ทุกคนรู้ถ้าจะถามหาวัตถุมงคลที่พ่อท่านเขียวเสกแบบยิ่งยวดข้างหน้านี่เลยในวันนี้ก็คือนี่เลยเดี๋ยวให้โปรดิวเซอร์ซูมหน่อย
อาจารย์ อ่า อ่า
โอเคไหม เห็นไหม เห็นชัดไหมเนี่ย หน้าตาชัดไหมเราจะเห็นเลยผิว วิ้งวิ้งเลยขาวเหมือนประหลอด
อืม อืม ใช่
วิ้งวิ้งเลยทั้งองค์
ค่ะ
เนี่ย เอาให้เห็นชัดๆเลย
ข้างหลังมีโค้ดมีอะไรกัน
เนี่ย มีเลขมีโค้ดกำกับทุกองค์
มีเลขมีโค้ดเหมือนกันอืม
มีเลขมีโค้ดเลยนี่วิ้งวิ้งเลย เดี๋ยวเขาขึ้นดูชัดๆให้ดูที่อีกทีให้เปรียบเทียบให้เห็นเลยว่าอยู่บนมือเราเนี่ยวิ่งเลยขาวแวบๆหน้าตาชัดเป๊ะติดทุกองค์นะเพราะถ้าไม่ติดเราคัดออกเลย
มีกี่พิมพ์อาจารย์
อันนี้เราสร้างหลวงพ่อทวดเนี่ยมีสอง เกิดมาจากว่าเราได้พิมพ์โบราณเป็นบล็อกหินมา ในสมัยก่อนเนี่ยอาจารย์ทิมวัดช้างให้
อาจารย์พูดถึงปีรุ่นเตารีดรุ่นแรกนี่เลยเหรอ
ใช่
โอ้โห
ในสมัยก่อนอาจารย์ทิมวัดช้างให้เนี่ยให้อาจารย์ขาวน้องชาย
อ่า
แกะพิมพ์อันนี้ไว้สองพิมพ์เป็นหินสบู่
สองพิมพ์ ครับ
เป็นพิมพ์หินสบู่สององค์ เดี๋ยวเราถ้าหาเจอเปล่าไม่รู้ดิพูดถึงเนี่ยเดี๋ยวจะพยายามหาแล้วกัน
อืม อ่า
จะหาพิมพ์เดิมที่เป็นหินสบู่ขึ้นให้ดูว่าพิมพ์ยังไง สองพิมพ์เนี่ยแกะโดยอาจารย์ขาว
น้องปู่ทิม
น้องชายอาจารย์ทิมวัดช้างให้
อืม
และที่สำคัญกว่านั้นคืออาจารย์ขาวเนี่ยเอาไปให้อาจารย์ทิมทรงหลวงพ่อทวดแล้วเจิมสองพิมพ์นี้ แต่ในสมัยอดีตไม่ได้สร้าง
อ้าว
พิมพ์นี้เนี่ยเราไปได้ตกทอด
เจิม
มาจากอาจารย์เรา
หมายความว่าอาจารย์เจิมพิมพ์เรียบร้อยแล้วแต่ไม่สร้าง
แต่ไม่ได้เอาพิมพ์นี้ไปสร้างพระ
เพราะอะไรอาจารย์รู้ปะครับ
เพราะอะไรเราก็ไม่ทราบเหมือนกัน
แต่สองพิมพ์นี้ไม่ได้พิมพ์ไม่ได้ปั๊มไม่ได้อะไรเลย
ใช่แต่ละสองพิมพ์เนี่ยเป็นพิมพ์ที่อยู่ในยุคนู้นแน่
ปีนู้นเลยเตารีดแรกเลย
ปีนู้นแน่ ทันอาจารย์ทิมแน่เพราะว่ามีรูปถ่าย
เตารีด05นี่นะทันเลยอาจารย์
ทันแน่ทันแน่นอนทันแน่
โอ้โห
พิมพ์เนี่ยไม่มั่นใจว่าจะถูกเอาไปกดเป็นว่านหรือจะถูกเอาไปทำเป็นพิมพ์ว่านหรือจะเอาไปทำเป็นพิมพ์หลังเตารีด
คือเราไม่รู้แต่อาจารย์ทิมทรง
เราไม่รู้แต่ว่าสองพิมพ์ต้นพิมพ์เนี่ยเป็นต้นพิมพ์เดิมที่อาจารย์ขาวน้องชายอาจารย์ทิมแกะขึ้นมาเพื่อ จะให้อาจารย์ทิมเอาไปทำเป็นพิมพ์พระแน่นอน
เจิมเรียบร้อยทรงปู่ทวดแล้วก็เจิมด้วยโอ้โห
เจอเรียบร้อยใช่ เหตุผลที่เรารู้เพราะว่าสองพิมพ์เนี่ยความเชื่อส่วนบุคคลนะขึ้นเลย
ครับครับ
หลวงพ่อทวดเนี่ยมาหาในกรรมฐานให้ไปเอาสองพิมพ์เนี่ยมาทำพระ
ครับ
ให้เราไปเอาจากคนคนนี้ มาทำพระแล้วเราก็เลยได้มาเราก็เลยมาเก็บไว้เราก็เลยมีความตั้งใจว่าเราจะสร้างพระ เราก็ได้เอาพิมพ์เนี่ยมาถอดเป็นหลังเตารีดกับเนื้อว่าน ไปคือเอามาทำเป็นเนื้อโลหะกับเนื้อว่าน และเนื้อว่านนี่เป็นประสบการณ์ด้วยนะก็คือเอามาแจกฟรีในงานไหว้ครูเมื่อปี58ไหม
อ๋อ
ปีที่แล้ว
อ๋ออาจารย์อ๋อเนื้อว่านที่อาจารย์แจกใช่ไหมอ๋อ
ที่แจกไหว้ครูปีแล้ว58ที่ลูกอาม่าไอเล็กไปมีประสบการณ์รถ
อ่าอ่าอ่า
ใช่ค่ะใช่
ชนอ่ะ
อ่าอ่า
ก็พิมพ์นี้นะ ก็คือเป็นพระพิมพ์นี้เลย เนี่ยที่เอามาทำพิมพ์บล็อกเนี่ยเพราะฉะนั้นนี่คุณวิเศษถามว่ามีพลังของหลวงปู่ทวดไหม เขาเชื่อเลยว่าอาจารย์ทิมเป็นคนลงทรงหลวงปู่ทวดและเจิมพิมพ์นี้ แล้วเราก็ได้อัญเชิญหลวงปู่ทวดมาในพิธีตอนที่เราหลอมเนื้อนี้เหมือนกัน
อ๋ออาจารย์ก็เชิญเหมือนกัน
พิมพ์มันมีสองพิมพ์เราเรียกว่าพิมพ์หน้าแก่กับพิมพ์หน้าหนุ่ม
คือปู่ทวดเนื้อชินของอาจารย์มีสองพิมพ์
มีสองพิมพ์
คือที่อาจารย์บอกมันมีสองบล็อกนั่นแหละ
มีสองบล็อกอ่ะมีแม่พิมพ์สองตัว
อาจารย์เรียกพิมพ์ว่าหน้าแก่กับหน้าหนุ่มมันต่างกันยังไงอาจารย์
พิมพ์หน้าแก่กับพิมพ์หน้าหนุ่ม เพราะว่าหน้าตาจะเห็นชัดเจน
มันต่างกันยังไง
มันต่าง ถ้าถามเราต่างกันจากการที่เราสัมผัสพลังมาเนี่ย
ไอ้พึ่งนะอาจารย์
มันสมชื่อ
ไอ้พึ่งนะ ที่ผมถามต่างกันคือไม่ได้หน้าตา พุทธคุณก็ต่างกันอาจารย์
เอาพุทธคุณนะคะ
ต่างกัน
พุทธคุณก็ต่างเหรอ
จากการที่เราสัมผัสมานะ
เอาผมนึกว่าบล็อก
หน้าตาก็ต่างกัน
เอาหน้าตาต่างกันตอนแรกผมที่ถามว่าต่างกันยังไงคือหน้าตามันต่างกันยังไงแต่อาจารย์พูดเมื่อกี้อาจารย์พูดมาเหมือนพุทธคุณมันก็ต่างกันด้วย
ต่างกัน
อืม
พุทธคุณก็ต่างกันเราก็เลยตั้งให้ชื่อว่าพิมพ์หน้าแก่กับพิมพ์หน้าหนุ่มเลย
ผมงงเลย มันต่างกันยังไงอาจารย์ยกตัวอย่างให้ฟังหน่อยอย่าง
อันนี้นี่ได้รับคำยืนยันมาจากพ่อท่านเขียวนะ
พอท่านเขียวห้วยง้อนี่นะ
ตาหลวงเป็นคนบอก
ตาหลวงบอกอาจารย์
ใช่ว่าเราถามว่าตาหลวงมันมีหน้าสองหน้าเนี่ย ยังไงแกบอกว่าแกก็ไปดูอ๋อหน้าแก่กับหน้าหนุ่ม
แกพูดเลย
แกพูดแล้วก็เลยเอาคำนี้แหละมาตั้งไปพิมพ์หน้าแก่กับหน้าหนุ่ม
โอ้โห อ๋อ อาจารย์ก็เลยตั้งพิมพ์ตามที่พ่อถลวงพ่อท่านเขียวพูด
พอที่ตาหลวงบอกว่าหน้าแก่กับหน้าหนุ่มตอนนั้นอ่ะ พอเราก็เลยถามเอ้าแล้วมันต่างกันยังไงแกก็ยิ้มๆแกบอกก็เหมือนคนอ่ะใช่ป่ะก็เหมือนคน หนุ่มๆก็ไฟแรงมีฤทธิ์เยอะ ก็คือหนักไปทางเรื่องอิทธิฤทธิ์หนุ่ม
แปลว่าอาจารย์ยกนี้ก็คือหน้าหนุ่มอิทธิฤทธิ์เยอะ
ๆใช่อิทธิฤทธิ์เยอะก็เขาเปรียบกันตาหลวงพูดให้ฟังว่าก็เหมือนคนอ่ะหน้าหนุ่มอ่ะก็ไฟแรงมีอิทธิฤทธิ์เยอะหน้าแก่ก็แก่แล้วไงสำเร็จแล้ว สำเร็จแล้วฌานสูงแล้ว
อ๋อ ถ้างั้นอาจารย์ก็พูดว่าหน้าหนุ่ม
เราก็เลยเอ๊ะถ้าอย่างนั้นพุทธคุณมันจะยังไงแกบอกก็เหมือนหน้าพอเหมือนหน้าเราก็เลยมาทดสอบ
อาจารย์ทดสอบมาไง
หลังจากทำเราสร้างเสร็จเสกเสร็จเรียบร้อยจนเราพอใจเราก็เลยเอาให้คนสองกลุ่มไปแขวน
ครับ
คนที่ต้องการการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งข้าราชการทหารตำรวจเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่ไล่แขวนพิมพ์หน้าหนุ่ม
อาจารย์ใช้แขวนหน้าหนุ่ม
แล้วก็สำเร็จ
สมเด็จ
คือสำเร็จเลย
สำเร็จ
อ๋อสำเร็จ
ก็คือได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานอย่างนี้เลย
อ๋อ อ๋ออ๋อ
แล้วก็คงกระพันด้วยนะมีประสบการณ์เรื่องคงกระพันด้วย
เหนียวด้วย
ส่วนคนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือไล่แฝงพิมพ์หน้าแก่ส่วนใหญ่พวกนี้จะเป็นผู้มีอายุหน่อย
อืม
ก็คือเป็นผู้มีอายุหน่อยพอจากเอาไปแขวนปุ๊บลูกหลานเชื่อฟัง เงินทองทำการค้าดีขึ้น
อ๋อ
ก็เปรียบเสมือนเป็นสำเร็จไปเลย
อ๋อ คือตอนนี้สมาชิกก็อยากจะเช่าก็ต้องคิดเองว่าจะอะไร
ก็ต้องไปเลือกเอาเองมีพิมพ์หน้าแก่กับพิมพ์หน้าหนุ่ม
ว่าจะเอาอิทธิฤทธิ์หรือว่าเอาสำเร็จ
ใช่จะเอาเรื่องความสำเร็จหรือจะเอาเรื่องฤทธิ์ฤทธิ์ในที่นี้ก็คือพวกคงกระพันแคล้วคลาดเมตตาอำนาจ
มี
ความสำเร็จก็คือทำอะไรก็ถึงที่สุดมีคนนับหน้าถือตาอะไรเงี้ย
ไออิทธิฤทธิ์นี่ก็คือมีเมตตาด้วยอาจารย์
ก็มีนะมีหลวงพ่อทวดเนี่ยเป็นพระโพธิสัตว์อยู่แล้ว
อืมใช่
คือเรื่องนิรันตรายนี่อันดับหนึ่งยังไงไม่มีใครตายโหงแขวนปู่ทวด
คือพูดง่ายๆพิมพ์ไหนเหมือนกัน
เหมือนกันเรื่องพุทธคุณนี่เหมือนกันแต่เรื่องฤทธิ์กับเรื่องความสำเร็จที่ต่างกัน
อืม ให้คนไปเลือกเอาว่าอยากได้อะไรปู่ทวดเนี่ยอาจารย์มีคาถาไหม
ให้ไปเลือกเอา นะโมโพธิสัตว์โตอาคันติมายะอิติภควา
ปกติหลวงปู่ทวดเลยอ๋อคือคาถานี่เลย
เหมือนเดิม เหมือนเดิมเลยเหมือนเดิม
อื ม
แล้วก็ถ้ามันมีอีกทีก็คาถาเหล็กไหลไง
อ๋อคาถาเหล็กไหลที่หลวงพ่ออิน
คาถาเหล็กไหลก็คือให้
ใช่หลวงพ่ออินได้ใช่ไหมเหล็กไหลหลวงพ่ออินอืมอืม
ใช่นั่นแหละเหมือนกันเพราะว่านี่มันเป็นเนื้อเหล็กไหลดิน
อืม
เพราะฉะนั้น
พลาดไม่ได้ ส่วนสมาชิกที่อยากเช่าวัตถุมงคลหรืออยากตรวจดวงเนี่ยสามารถตรวจได้ทางเพจกอล์ฟ มันตระสยามครับ
แล้วเพจร้านพระเครื่องมีตังห้างพันทิพย์งามวันชั้น2ค่ะ
ครับแล้วก็เพจสุดท้ายนะครับเพจรายการมันตระสยามนะครับ
จ้ะ
ในวันนี้นะครับผมกอล์ฟ มันตระสยามครับ
เป่ามีตังจ้ะ
ครับขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วรอกับเพื่อนใหม่ในรีวิวครั้งหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ